สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการโทรแจก
สวัสดีค่ะ โทรแหลกแจกดะ
ทุกวันเสาร์เวลา
สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นค่ะ
มีของขวัญของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่มือถือนาฬิกาหรือจะเป็นเงินสดๆก็เอามาแจกในรายการโทรแหลกแจกดะ
โทรแหลกแจกดะ
พบกับเราสองคนไม่พอนะฮะยังมีดารารับเชิญอีกมากมายอย่าลืมนะครับพบกันในรายการโทรแหลกแจก
แจกดะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ที่ช่องห้าเวลากี่โมง
สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นค่ะ
มีเงินมาแจกมีของขวัญมาแจกมีรางวัลมาแจกมากมายเลยนะครับกระทบไหล่ดาราดังโอ้โหทั้งเก่าทั้งใหม่ในรายการนะครับเรียกว่าหนึ่งชั่วโมงเต็มใครโทรมาติดแจกทั้งเงินแจกทั้งของขวัญนะฮะวันนี้นะครับรายการของเราสนุกสนานกันมากมายอย่าลืมนะครับที่ช่องห้านะครับโทรแหลกแจก
โทรแหลกแจกดะ
โอ้โห โอ้โห
เป็นไรคะคุณ
คุณ คุณสายทานทำไมคุณแจกรุนแรงเหลือเกิน
ไม่ได้สิคะรายการของเราชื่อรายการ
โทร
โทรแหลกแจกดะ
แหลกแจก พอแล้วเอ้าถ่ายทอดสดๆนะฮะทั่วประเทศไม่พอนะคุณต่าย
ค่ะ
ยังครอบคลุมไปทั้งโลกเลยด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าในระบบดิจิตอลช่องหนึ่งของเราด้วยต่อไปนี้นะฮะรายการสดๆนะฮะทุกวันเสาร์สี่โมงครึ่ง
ค่ะ ถึงห้าโมงครึ่ง
ถึงห้าโมงครึ่งในรายการโทรแหลกแจกดะเออท่านผู้ชมครับรายการเราจะไม่มีหน้าม้านะฮะแล้วก็ไม่รู้กับใครทั้งสิ้นดังนั้นผมจะขอมอบให้กับคนที่โทรมาที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะฮะ
โทร แหลกแจก ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
สวัสดี ค่ะ
คุณอะไรคะ
จันทิมาค่ะ
คุณจันทิมาคุณจันทิมาโทรจากจังหวัดอะไรคะ
โอ้
อ๋อโทรจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อจากกรุงเทพ
อ๋อดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าโทรตั้งนานแล้วเรียกไม่ไม่ไม่ติดเลยค่ะโทร
อาคืออย่างนี้รายการเราเรตติ้งดีไงแล้วเราแจกเงินทุก
อ๋อโทร่ตั้งนานแล้วด้วย
อ๋อ
ทุกวันเสาร์สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งไงผมจะโอนเงินสดๆไป
สายว่างเลยค่ะ
หนึ่งพัน บาทเนี่ยเอาไม่เอา
อุ้ยจริงป่ะคะเอาสิคะเอาสิคะขอบคุณมากเลยค่ะนี่นี่โอนให้จริงๆหรือเปล่าคะ
ไม่มีปฏิเสธเลยนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้นะคะ
โอนจริงใช่ไหมคะไม่ได้พูดเล่นนะคะ
ไม่ไม่พูดเล่นค่ะรายการเราเนี่ยโอนจริงยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดี
อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อก็ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่
ด้วยนะ
ขอบพระคุณมากเลย
าโอเค
คะ
นะคะ
ทานข้าว
เจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ท่านบอกเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วถึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละพูน โอ้ คุณแม่เอารถพยาบาลหนึ่งหกเก้า
แจกแท็บเล็ตแจกแท็บเล็ต
มาเลยโทรแหลกแจก
แจกแท็บเล็ต แจกแท็บเล็ตท่านผู้ชมครับเมื่อกี้แจกเงินนะฮะอันนี้เราจะมาแจกแท็บเล็ตบ้างแท็บเล็ตนี้ขอขอบคุณคุณแม่นกจันทนาสิทธิผลนะฮะนอกจากทำเครื่องประดับอัญมณีแล้วเนี่ยยังผลิตแท็บเล็ตด้วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใครอยากเอาไปขายของนะฮะก็วันนี้จะให้ฟรีไปเลยเอาไม่เอา
เอาไม่
เอา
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 ถ้าใครเอาดูรายการถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งในรายการโทรแหลกแจกดะอย่างเงี้ยเอาไปเลยเอาแจกฟรีนะค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงหนึ่งก็ไม่ต้องเสีย
ครับผม
ค่ะ
เวลาเราแจกเราบอกแจกเวลาเราขายเราก็จะขายให้ถูกๆในราคาโรงงานอ่ะมาแล้วสวัสดีครับอันนี้เขาโทรติดเขาได้แท็บเล็ตเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะทักทายเลยค่ะ
สวัสดีครับ
กรกนกค่ะ
คุณกรกนกนะ
เฮ้
เฮ้
เย้
อ้าว
ได้แท็บเล็ตแล้วได้แท็บเล็ตแล้ว
ยินดีด้วยรับแท็บเล็ตไปหนึ่งเครื่องเลย
อ่ะ ดีใจไหมครับคุณได้แท็บเล็ตมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้ฟรีไปหนึ่งเครื่อง
โอ้ยขอบคุณมากเลยดี
ถ้าคุณพูดสามคำสามครั้งไม่ผิดภายในสามวิเดี๋ยวผมจะจับเวลานะถ้าพูดได้นะตอนนี้ได้ไปเครื่องแล้วแต่ถ้าพูดได้นะเอาเงินไปอีก หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน
ว้า
พูดคำว่าหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งสามคำสามครั้งสามวิไม่ผิดไม่เพี้ยนเอาไปอีก หนึ่งพัน บาทพูดได้ไม่ได้
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ได้แล
ได้ไป้อีกหนึ่งพัน
ว
บาท
เก่งมากเก่งมาก
ได้ไปอีก หนึ่งพัน บาท สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีค่ะ โทรแหลกแจกดะ
โทร แจก ทุกวันเสาร์เวลา
สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นค่ะ
มีของขวัญของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่มือถือนาฬิกาหรือจะเป็นเงินสดๆก็เอามาแจกในรายการโทรแหลกแจกดะ
โทรแหลกแจกดะ
พบกับเราสองคนไม่พอนะฮะยังมีดารารับเชิญอีกมากมายอย่าลืมนะครับพบกันในรายการโทรแหลกแจกดะ
ดะ